คลิปวิดีโอนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์กันนะจ๊ะ ก็สวัสดีสายป่านทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราเจอกันในเกม Lucky Neko นั่นเองจ้า มาวันนี้ลูน่ามาจัดเกมแมวให้แล้วนะจ๊ะ ตามที่คอมเมนต์ขอกันเลย เดี๋ยวลูน่าขอนำไปที่ bet 3กันเลย ยังไงยังไง ถ้าหมดไม่เป็นไรจ้ะ หมดเดี๋ยวลูน่าใส่เพิ่มมานะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยจ้า ไปจ้า เปิดมายังไงจ้ายังไงจ้ารอดหรือร่วง ได้อยู่ ยังสาหร่ายยังมาอยู่ โอ้ยพัดแถว2เสียดายทุกคน ไปกันต่อไปกันต่อ ยังไงคะ ยังไง ปั้นขึ้นไหมเอ่ย มาลุ้นกันจ้า โอ้โห พัดโคมไฟดอกนี้อย่างสวย คูณ2 เอ้ย 76 ทุกคน ยังเจยังไหลต่ออยู่อีก โอ้โห โอ้โห bet 3เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่นะ ทุกคนตำได้เลยอะ bet เนี้ย จัดไป จัดไป ไปลุยกันต่อจ้าทุกคน พกมาน้อยๆก็ช่องนี้ของลูน่านะ อย่าลืมกดติดตามกันได้เลย ลูน่าลงคลิปให้ทุกวัน เอ้ย ใครที่ติดตามลูน่าแล้วก็ขอบพระคุณมากจ้า ลูน่าจะทำคอนเทนต์ปังๆให้ทุกคนชมนะจะให้ตามกันได้เลย เคมะดอกนี้สวยว่า ยังได้แซลมอนต่ออีก โอ้โห โอ้โห แซลมอนมาดีวันนี้ มาดีแบบนี้ลูน่าแนะนำให้เดิน bet 3กันไปก่อนเลยนะ อุ้ยเสียดายแซลมอนแถวแรก สาลายมาดอกนี้คูณ6ไปจ้ะ ยังไหลต่อมั้ย จัดไปจ้าคิวดอกนี้ ขอแซลมอนนั่นแหละ จัดไป ยังได้ A ต่ออีก มาอีกไหม นั่นไง 10 เจมาดอกนี้ โอ้ยสาลายเคดอกนี้ บึ้มบั้มไปจ้า โอ้โห พัดมา บึ้มบ้ามอีกรอบ 289 อ่ะ เอาว่ะ วันนี้แมวมาว่ะ ใครอยากรู้ช่วงเวลาดีๆที่ลูน่าเล่นนะ ได้ปังแบบนี้นะ ลูน่าใส่ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ของลูน่าแล้วนะ กดไปดูได้เลยจ้ะทุกคน โอ้โห มาดีมาดี ยังไหลต่ออยู่ เจมะดอกนี้คูณ6เข้าไปอีก เอ้ย สวยสวยหลายจัง อุ้ยแมวทองมา คูณไปจัง อีก 315 ว่ะ โอ้โห ยังได้เจต่ออยู่ คูณ 16 เข้าไปแล้ว ทุกคน ดอกนี้คูณเข้าไปอีก 105 เอาดิ เอาดิ มาว่ะ เบ็ด3มาว่ะทุกคน แช่ไปเลย แช่ไปเลยทุกคนอะ <laughs> ทุกคนที่ตามมาไปแช่เบ็ด3เลยนะ อ๋อ จัดไปอีก500กว่าว่ะ มาดิ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ฮู้ฮู้ สาลายยังมาอยู่คูณ6เข้าไป อย่างสวย อย่างได้แซลมอนดอกนี้คูณเข้าไปอีก โอ้โห ดอกนี้ยังงาม ปึ๊บ 150อะ 150 เอ้ย scatter เข้าไหม เข้าไหมทุกคน ลุ้นกัน ลุ้นกัน มาดิ มาดิ ไม่มา ไม่เป็นไร ยังไหลต่ออยู่อะ โอ้โห มา ลุ้นอีกรอบ ยังไง ยังไง มาไหมคะ มาไหมคะ ไม่มาว่ะ เอ้ย จะไหลต่ออยู่ ยังหวดไปต่อ โอ้ มาให้ลุ้นอีกแล้ว ยังไงคะ ยังไงคะ เอ้ย เอ้ย ไม่มา จัดไป 2 3 3 เอาดิ เอาดิ เบ็ด3มาว่ะ มานี่แบบนี้ เดี๋ยวขอนำไปที่เบ็ด10เลยนะทุกคน ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปเริ่มกันเลย ไปเริ่มกันเลย เอาใจช่วยลูน่าด้วย เปิดมาก็สวยเลยว่ะ คูณเข้าไป 24 ยังไหลต่ออยู่ โอ้ยดอกนี้ ขอเอหน่อย ไม่มา ไม่เป็นไร ไปจ้ะ ยังได้เจต่อนะทุกคน ขอบึ้มบั้มเบ็ด10ดูหน่อย ขอบึ้มบั้มหน่อย ไป ออโต้10หมุน ไปจ้า ได้คิวดอกนี้ ขอ10แถวแรก นั่นแหละ จัดไป คูณ2ไปอีก ขอโคมไฟแถวแรก ไม่มาว่ะทุกคน ไม่เป็นไร ไปต่อ เคยังมา สวยอยู่ โอ้ย วันนี้ scatter จะมาให้เห็นไหม สาหร่ายยังมา คูณ2เข้าไป เอ้ย 18 แซลมอนว่าไงจ๊ะ ยังสวย คูณเข้าไป 120 ว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ พัดมาต่ออีก อุ้ย คูณเข้าไปอีก 80 เอาว่ะ เอาว่ะ scatter มาให้ลุ้นอีกรอบ มาดิ ก็มาดิ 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 ไม่มา <laughs> เอ้ย อยากเห็น scatter อ่ะ อยากเห็น free game นะทุกคน ไปต่อ ไปต่อ ได้อยู่นะ bet 3 bet 10 โอเคเลยแหละ ทุกคนไปตำได้เลยอ่ะ โอ้โห โคมไฟแถวแรก ไหนไปลองซิ ไหนไปลอง bet ยี่ เดี๋ยวนำไปให้ bet ยี่แล้วนะทุกคน ไปเลยจ้า auto สัก10หมุน เจมาดอกนี้พัดมา คูณ6ไป อีก 78 จ้า ยังได้ A ต่ออีก อีก 144 นะทุกคน แซลมอนยังมาอยู่อีก ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไงคะยังไงยังไงคะ เอ้ยเริ่มแข็งแล้วค่ะเริ่มแข็งแล้วอะ เอ้ยเบ็ดยี่เริ่มแข็งแล้วทุกคน เดี๋ยวขอซ้ำอีก10หมุนนะคะ ไปจ้าไปจ้ามาหน่อยมาหน่อยขยับขึ้นเอาอีกแล้วนะขยับขึ้นเอาอีกแล้ว แข็งปักเลยตอนนี้แข็งปักเลยเบ็ดยี่ โอ้โหโอ้โห ไม่สู้ดีเท่าเบ็ด3เบ็ด10ว่ะทุกคน ไม่มาเลยอะไม่มาเลยอย่าฝืนไหมอย่าฝืนไหมอย่างนี้อย่าฝืนนะ ลงไปเบ็ด10เหมือนเดิมดีกว่าว่ะ3กับ10เนี่ยโอเคเลยอะ ไปจ้า เออ บึ้มบั้มโชว์กันหน่อยดิบึ้มบั้มโชว์กันหน่อยอะ ไปต่อจ้า โอ้โหรู้ช่วงเวลาก็ไม่ได้ว่าจะปังทุกเบ็ดนะทุกคน ทุกคนลองไปปรับใช้กันดูนะจ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวขอพาสับเปิดโบสัก10หมุนนะจ๊ะ ไปจ้า สับไปสับไปจ้า กลับมารอบนี้จะปังไหมจะปังไหมจะปังไหมเอ้ยเอ้ย สาลายมาคูณ4เข้าไปดอกนี้เอ้ย44ขอพัดหน่อยเออนั่นแหละอย่างสวยอะคูณเข้าไป960อู้ยรอบนี้รับไปอีกรับไปอีกปังๆเลย สุดยอดสุดยอดดีงามจ้า มาดิมาดิมาดีมาดีเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดูหน้าขอขึ้นไปที่เบ็ด50กันเลยนะ ขึ้นไปแล้วนะเพราะว่าเรามีที่ 2,000 กว่าแล้ว เดี๋ยวจัดออโต้ไปสัก10หมุนไปดูกันเลย ยังไงจ๊ะโอ้ยเปิดมาดอกแรกโอ้ยมาแล้วว่ะทุกคนเห็นใช่ไหมเอ้ยรับอีก 1,080เบ็ดยี่ห้ามไปเล่นเลย <laughs> ขึ้นมานี่เลยขึ้นมานี่เลยทุกคน นั่นสาหร่ายมาดอกนี้คูณ6เข้าไป1,320ว่ะยังไหลต่ออยู่ อย่างได้ต่ออีก90เอาดิเอาดิมาว่ะมาว่ะ รับไปเลยจ้า 1,040ดีงามมากดีงามมากทุกคน ไปเดี๋ยวจัดออโต้กันอีก10หมุนนะคะ เพื่อนๆที่พกมาน้อยก็ดูนะเราก็ปั้นกันได้นะจ๊ะ ไปจ้า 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 มา เดี๋ยวเปิดออโต้กันไป 30 หมุน ดูกันยาวๆเลยนะจ๊ะ วันนี้ดูหน้าขอสัก 7,000 เถอะ ไม่ยากไปใช่ไหมทุกคน มาไกลขนาดนี้แล้ว เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ไหลปุยไหลปุยทุกคน ยังได้เคดอกนี้ คูณ2เข้าไป 480 ยังไหลต่อไหม อุ้ยดอกนี้ยังสวยคูณเข้าไปอีก 2,180 ทุกคน มีมาอีกไหม มีมาอีกไหม นั่นแหละ เต็มจอแบบนี้ คูณ8เข้าไป เอ้ย 4,000 ว่ะ มีอีกไหม มีอีกไหมพี่คะ ยังได้ต่ออีก 1,400 อุ้ย เกินคาดว่ะทุกคนตอนเนี้ย เอ้ย ทะลุไป 12,000 แล้วว่ะ อุ้ย โอ้ย สุดยอด ปั้นได้สุดยอดวันนี้เอ้ย ดูไหลกันไปเลย ดูไหลกันไปเลยนะทุกคน เอ้ย ไหลกันไปเรื่อยๆจ้ะ เรื่อยๆ อย่างสวย แตกสะใจกันไปเลย ก็พอก่อนนะ เดี๋ยวจะโดนดูดกลับกันทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ลูน่าก็ฝากกดใจกดแชร์กันให้ด้วยนะจ๊ะ หรือคอมเมนต์พูดคุยกับลูน่าก็ได้จ้ะ สำหรับวันนี้ลูน่าลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า